สภาที่เคารพ กระผมนายแพทย์เหวง โตจิราการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการ วิสามัญ ตรวจสอบข้อเท็จจริงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด สภาผู้แทนราษฎร ก่อนอื่นผมใคร่ที่จะกราบเรียนท่านประธานสักเล็กน้อยก่อนนะครับ เพื่อจะได้ทราบที่มาที่ไป และจุดประสงค์ในการที่จะแถลงผลงานในวันนี้นะครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับว่า เราถึงแม้จะเป็นพรรครัฐบาลเป็นสสฝ่ายรัฐบาล แต่เราไม่ได้ประสงค์ที่จะนำเรื่องนี้มาทำเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับต้องกราบเรียนท่านประธานให้ชัดเจนเสียก่อนเพราะมิฉะนั้นเนี่ยผมกังวลฮะ เพราะระยะใกล้เคียงนี้อาจจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ ประชาชนเป็นคนตัดสินเองว่าควรจะเลือกใครพรรคไหนอย่างไร ดังนั้นต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับที่นำมากราบเรียนในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์ในการที่จะ ทำให้เป็นประเด็นทางการเมืองและว่าไปแล้วเนี่ยที่มาที่ไปของโครงการนี้เนี่ย ก็มาโดยประชาชนนะท่านประธาน หากว่าท่านประธานยังจำได้เนี่ยประชาชนครับ เขาไปถ่ายรูปตามที่ต่างๆ และปรากฏว่าประชาชนบางคนไปสังเกตพบว่ามีกล้องบางจุดนะครับข้างในกลวงโบฮะ ก็เลยทำให้ประชาชนเขาหวาดวิตกนะและกังวลว่าเอ๊ะ ทำไมกล้องที่คอยจับนะครับการเคลื่อนไหวไปมาของกรุงเทพมหานครหรือตามที่ต่างๆเนี่ยข้างในถึงกลวงโบเขาก็กังวลใจนะฮะเขาก็เลยแพร่ภาพในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ปรากฏว่าเนี่ยพอกลายเป็น ข่าวใหญ่นะฮะส่งผลสะเทือนไปทั่วนี่ก็เลยทำให้ สภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ยน่าจะรับเอาเรื่องนี้มาศึกษานะครับว่าเอ๊ะมันมีกล้องที่ปราศจากตัวจริงอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่า ในวันนี้ต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่ามีศัพท์ซึ่งฟังดูแล้วหลายคนอาจจะรู้สึกไม่สบายใจระคายเคืองนะครับก็คือเขาพูดกันไปจนถึงขนาดเป็นกล้องลวงโลกเราก็เลยคิดว่านำเรื่องนี้เนี่ยมาพิจารณาที่ประชุมของเราจะดีกว่าและต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าก็กลายเป็นเรื่องที่ดีว่าพวกเราเนี่ยได้หาข้อสรุปว่าเราควรจะเรียกกล้องชนิดนี้ว่าอย่างไรนะครับเราก็เรียกว่า กล้องพรางหรือกล้องหลอกนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศที่เกือบจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันทางการเมืองเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ไป เพื่อต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าผมเชื่อว่าสสทุกคนนะฮะไม่เพียงแต่เฉพาะพรรคเพื่อไทยเรา นะฮะกระทั่งเพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายค้านเขาก็คงเห็นนะครับว่ากล้อง CCTV เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อประชาชนไม่เพียงแต่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นเองใน3จังหวัดภาคใต้นี่ก็เป็นประโยชน์ด้วยเช่นกันดังนั้นเมื่อผมกราบเรียนท่านประธานในประเด็นที่ผมกังวลใจว่าเดี๋ยวเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องการเมืองไปนี่จะได้ แก้หรือคลายความวิตกกังวลเรื่องนี้ไปแล้วว่าไปแล้วนี่นะครับความตั้งใจของพวกเราเนี่ยก็อยากจะนำเรื่องนี้มากราบเรียนท่านประธานไปยังพี่น้องเพื่อนสมาชิกทั้งหลายเนี่ยในสภาของเราเนี่ยภายหลังการเลือกตั้งผู้ราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครที่ซ้ำไปเพราะเราไม่ต้องการให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องทางการเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับตามที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่24ปีที่1ครั้งที่20นะครับและสมัยสามัญทั่วไปนะครับวันพุธที่23พฤศจิกายน2554และครั้งที่21วันพฤหัสที่24พฤศจิกายน2554ที่ประชุมได้พิจารณายติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดซึ่งนำเสนอโดยขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับเพราะว่าท่านผู้ที่ผมจะเอ่ยนามท่านก็ถึงแก่กรรมไปแล้วนะครับก็คือท่านสถาพรมณีรัตน์ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณสุรสารผาสุขนะครับเป็นผู้เสนอและยติด่วนนะครับเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาตรวจสอบ CCTV ในภาคใต้ก็คือนายจุติไกรฤกษ์กับท่านจุติไกรฤกษ์ขอประทานอภัยกับคณะเป็นผู้เสนอ นะฮะและที่ประชุมก็ได้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นคณะหนึ่งเพื่อพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด โดยกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาศึกษาไว้60วันนะฮะต่อมาคณะกรรมาธิการวิสามัญได้มีมติขยายระยะเวลาในการดำเนินงานออกไปอีก1ครั้งก็คืออีก60วันโดยสิ้นสุดในวันที่23มีนาคม 2555 บัดนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญได้ดำเนินการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีเนื้อหาบางส่วนดังต่อไปนี้นะครับคณะกรรมาธิการได้มีการพิจารณาด้วยความละเอียดรอบคอบมีการประชุมทั้งหมด16ครั้ง ได้เชิญผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการเพื่อชี้แจงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาของคณะกรรมาธิการเป็นอย่างยิ่ง รายงานผลการพิจารณาฉบับนี้ซึ่งเข้าใจว่าคงจะอยู่ในมือของท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายแล้วนะครับคณะกรรมาธิการได้พิจารณา ตรวจสอบข้อเท็จจริงการติดตั้งโทรทัศน์วงจรปิดตามญัตติดังกล่าวโดยแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือการตรวจสอบข้อเท็จจริงการติดตั้งโทรทัศน์วงจรปิดของกรุงเทพมหานครนะครับและ ได้มีการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดของกรุงเทพมหานครปรากฏผลตามเอกสารรายงานของกรรมาธิการตั้งแต่หน้า9ถึง51นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตที่จะประหยัดเวลาท่านประธานนะครับก็กระโดดข้ามไปเลยนะครับผลการพิจารณาต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับคณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วมีกรรมาธิการหลายคนได้ตั้งข้อสังเกตไว้เป็นรายบุคคลซึ่งเรื่องนี้ต้องกราบขอประทานอนุญาตจากท่านประธานนะครับว่า กรรมาธิการก็คงจะสงวนสิทธิ์ในการที่จะกราบเรียนท่านประธานในรายละเอียดแต่ละท่านมีข้อสังเกตอย่างไรอันนี้ผมก็เลยขออนุญาตที่จะข้ามไปเพื่อไม่ให้เสียเวลา ทีนี้ประเด็นนะครับ บทสรุปข้อสังเกตนะฮะท่านประธานครับอันนี้เป็นบทสรุปและข้อสังเกตร่วมกันนะฮะซึ่งนี้กราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพวกเราไม่ได้นำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมืองเพราะฉะนั้นเป็นข้อสรุปร่วมกันของกรรมาธิการทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคฝ่ายไหนก็ตาม เมื่อกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบข้อเท็จจริงการติดตั้งโทรทัศน์วงจรปิดแล้วคณะกรรมาธิการมีมติร่วมกันนะครับว่าควร มีบทสรุปข้อสังเกตและข้อเสนอของคณะกรรมาธิการดังต่อไปนี้ ข้อแรกนะครับ คือในเรื่องกล้องพรางหรือกล้องหลอกนี่กราบเรียนท่านประธานนะครับเราเปลี่ยนแล้วนะฮะจากที่เคยเรียกกันทำให้เกิด ความไม่เข้าใจกันก็คือเป็นกล้องลวงโลกหรืออะไรก็แล้วแต่เราเปลี่ยนมาเป็นกล้องพรางกล้องหลอกนะครับ ในนี้เนี่ยก็มีข้อสรุปร่วมกันนะครับว่าควรจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอในการติดตั้งกล้อง วงจรปิดต้องไม่มีกล้องพรางอีกต่อไปครับหรือในวงเล็บว่ากล้องหลอกหรือกล้องดัมมี่ต้องไม่มีอีกต่อไปครับเพราะว่ามันจะก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ ส่วนในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยผมขออนุญาตที่จะไปเร็วๆแล้วกันนะครับคือการคิดราคากลางจ้างเหมาหรือการจัดซื้อจัดจ้างสายยายแก้วนำแสงหรือวัสดุอุปกรณ์ไม่ควรนำรายการต่างๆมารวมนะครับเพราะว่าตอนที่เราเข้าไปสู่รายละเอียดก็ทราบว่าราคาที่ปรากฏเป็นราคารวมนั่นน่ะพอทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแถลงแล้วท่านก็เจรนายออกมาเป็นส่วนต่างๆมากมายซึ่งอันนี้ก่อให้เกิดความเข้าใจที่ไม่ตรงความเป็นจริงได้เยอะนะครับดังนั้นเราก็เสนอเลยนะครับว่าการคิดราคากลางเนี่ยไม่ควรนำรายการอื่นๆมารวมเช่นค่าสำรวจค่าทดสอบค่าประกันภัยค่าขนส่งค่าติดตั้งเป็นต้นมาคิดเป็นราคาควรคิดแยกเป็นเนื้องานที่ชัดเจนนะครับเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดในการตรวจสอบและเปรียบเทียบกับการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานอื่น นะครับข้อที่2โครงการในปี 2555 ที่กรุงเทพมหานครจะทำการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดนั้นควรใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพราะเทคโนโลยีเปลี่ยนไปนะครับแทบจะกล่าวได้ว่าสัปดาห์ต่อสัปดาห์หรือเดือนต่อเดือนหรือปีต่อปีดังนั้นก็เป็นข้อเสนอแนะนะครับว่าในปี 2555 ที่กรุงเทพมหานครจะทำการติดตั้งนั้นควรจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อประโยชน์ในการที่บรรลุวัตถุประสงค์โดยคำนึงถึงงบประมาณนะครับประการต่อมานะครับในกรณีที่มีการเทียบเคียงราคาในการจัดซื้อควรจะต้องพิจารณาถึงจำนวนกล้องโทรทัศน์วงจรปิดที่ติดตั้งด้วยครับคือพอเราไปศึกษานี่พบว่า จำนวนที่เรา พบในการติดตั้งของกรุงเทพมหานครจำนวนประมาณ 20,000 นะครับราคามันไปใกล้เคียงกับบางหน่วยงานที่เขาซื้อระดับร้อยหรือระดับพันเท่านั้นเองซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้เกิดความไม่สบายใจว่าเอ๊ะทำไมเราซื้อจำนวนตั้งเป็นหมื่นนี่นะครับราคามันถึงไปใกล้เคียงกับราคาระดับร้อยระดับพันตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องตั้งข้อสงสัยนะครับเพราะปกติท่านประธานก็คงจะทราบแล้วนะครับว่าถ้าซื้อของด้วยจำนวนมากๆเนี่ยส่วนลดมันจะเยอะตามไปด้วยนะครับอันนี้เราก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับและข้อต่อมาคือควรพิจารณาถึงรายละเอียดวิธีการจัดซื้อในแต่ละพื้นที่ ว่ามีการจัดซื้อที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันเช่นการต่อเชื่อมกล้องวงจรปิดแต่ละจุด วิธีการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดรวมถึงจำนวนกล้องที่ใช้ทั้งหมดเป็นต้น นะครับไอ้นี่เรื่องเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง ข้อต่อมาเนี่ยนะครับก็นี่เป็นข้อเสนอแนะของกรรมาธิการวิสามัญนะครับว่าข้อที่1ควรจะให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแล้วก็ให้ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติเป็นผู้ดูแลทางวิชาการนะครับไม่จากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าหน่วยงานไหนก็ตามจะเป็นหน่วยงานรัฐบาลหรือจะเป็นหน่วยงานของกทมหากว่าจำเป็นมีความจำเป็นในการที่จะติดตั้งหรือซื้อกล้องโทรทัศน์วงจรปิดได้ช่วยกรุณาให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารรวมถึง NECTEC นะครับก็คือศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติเป็นผู้ดูแลทางวิชาการด้วยครับท่านประธานครับข้อต่อมาก็คือว่าเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมหน้าจอแสดงผลจากกล้องวงจรปิดนั้นควรที่จะสามารถเห็นการเกิดเหตุการณ์อาชญากรรมหรือสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายได้อย่างชัดเจนและสามารถแจ้งเหตุการณ์การกระทำผิดดังกล่าวไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างทันท่วงทีต้องกราบเรียนท่านประธานสักนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าที่เรามีข้อสรุปอย่างนี้เพราะที่ผ่านมาปรากฏว่านี่ไม่ได้ตำหนิใครนะครับกล้องวงจรปิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอยู่คนละทิศคนละทางนะ อาจจะส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะไปปรากฏอยู่ทางหน่วยงานของกทมหรือว่าเขตต่างๆแต่ว่าทาง สถานีตำรวจนี่ก็จะไม่รู้เรื่องหรือไม่ทราบแต่เพียงประการใดดังนี้จึงเป็นข้อเสนอในเชิงสร้างสรรค์นะครับว่า จะได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนและแจ้งเหตุการณ์การทำความผิดไปยังเจ้าที่ตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะเพื่อเป็นการป้องกันและป้องปรามการเกิดอาชญากรรมด้วยและข้อต่อมาตรงนี้สำคัญนะท่านประธานครับเพราะว่า ผมเองประสบกับตัวเองนะครับก็คือว่ามีคนขับรถของผมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเสร็จแล้วก็พอไปขอสัญญาณภาพกล้องโทรทัศน์วงจรปิดปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่อยู่เสียแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีข้อแนะนำนะครับว่าควรมีการจัดเก็บข้อมูลสัญญาณภาพมากกว่า1เดือนครับท่านประธานครับข้อต่อมาในกรณีที่มีการเก็บสัญญาณภาพทั้งหมดเนี่ยควรมีการเก็บสัญญาณภาพในหลายสถานที่นะครับโดยเก็บไว้ในหลายๆจุดแต่ละจุดทำหน้าที่คล้ายกันและสามารถเชื่อมโยงแต่ละจุดเป็นเครือข่ายได้ เช่นในแต่ละเขตให้มีการเก็บสัญญาณภาพจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดจำนวน10กล้องไว้ที่สถานีหนึ่งและก็อีก10กล้องไว้ที่สถานีหนึ่งเป็นต้นซึ่งวิธีนี้จะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเก็บสัญญาณภาพได้ 5 ในกรณีที่มีเหตุการณ์ผิดปกติควรเก็บข้อมูลสัญญาณภาพจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดในบริเวณนั้นทั้งหมดอันนี้กราบเรียนท่านประธานด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆอาทิเช่นมีความขัดแย้งทางการเมืองแล้วก็มีความยุ่งเหยิงทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ กล้องโทรทัศน์วงจรปิดในบริเวณดังกล่าวควรจะต้องเก็บสัญญาณภาพไว้ให้ยาวนานนะครับเพื่อจะได้เอามาศึกษาต่อไปในอนาคตว่า ความยุ่งเหยิงทางการเมืองที่เกิดขึ้นใครควรจะรับผิดชอบอย่างไร และทำการบันทึกข้อมูลไว้หลายๆทางนะฮะโดยเจ้าหน้าที่รับผิดชอบจะต้องทำการบันทึกด้วยตัวเองไอ้นี่ส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็คณะกรรมาธิการวิสามัญ เมื่อพิจารณาในส่วนของกรุงเทพมหานครแล้วมีความเห็นร่วมกันอย่างนี้ฮะท่านประธานครับว่าสภาผู้แทนราษฎรควรจะจัดส่งข้อมูลการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการทั้งหมดเนี่ยให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อใช้ประกอบการสอบสวนต่อไปอย่างที่กราบเรียนนะครับมีบางประเด็นที่ยังรู้สึกว่ามีข้อติดข้องหมองใจอยู่บ้างบางประการซึ่งเดี๋ยวท่านกรรมาธิการวิสามัญท่านอื่นๆจะได้อธิบายในข้อสังเกตที่ได้ กราบเรียนเอาไว้นะครับส่วนที่สองเนี่ยการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมก็ขออนุญาตกราบเรียนสั้นๆนะครับว่าผลการพิจารณาคณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบข้อเท็จจริงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดในส่วนที่2แล้วมีกรรมาธิการหลายคนได้ให้ข้อสังเกตไว้เป็นรายบุคคลตรงนี้ก็กราบเรียนท่านประธานขออนุญาตเอาไว้นะครับว่าให้กรรมาธิการทุกท่านนะครับที่ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ได้มีโอกาสในการที่จะกราบเรียนที่ประชุมด้วย แต่ในภาพรวมของคณะกรรมาธิการได้มีบทสรุปและข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของกรรมาธิการปรากฏตามเอกสารหน้า 59 ถึง 63 นะครับ ตรงนี้ผมเกรงว่าจะเสียเวลายาวนานในการอ่านจนเกินไปผมก็กราบเรียนให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้กรุณาอ่านในหนังสือซึ่งอยู่ในมือท่านแล้วนะครับในเอกสารหน้า59 จนถึง 63 ทีนี้ผมอยากจะกระโดดไปที่ข้อสรุปรวมเลยนะครับในส่วนของภาคใต้ นะครับในส่วนของ CCTV ที่5จังหวัดภาคใต้เนี่ยคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแล้วมีความเห็นร่วมกันว่าสภาผู้แทนราษฎรควรจัดส่งข้อมูลการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและกระทรวงมหาดไทยเพื่อใช้ประกอบในการสอบสวนต่อไปนั่นหมายความว่าทางกรรมาธิการวิสามัญของเราพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่ายังมีบางประการที่ไม่โปร่งใสไม่สะอาดหรืออาจจะมีความเป็นไปได้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายต่างๆเป็นต้นดังนั้นจึงกราบเรียนมาเพื่อกราบเรียนท่านประธานนะครับแล้วก็กราบเรียนท่านประธานว่าขออนุญาตที่จะให้กรรมาธิการท่านได้ อภิปรายแสดง รายละเอียดในเรื่องข้อสังเกตที่แต่ละท่านเนี่ยได้ ตั้งข้อสังเกตไว้ในรายงานฉบับนี้กราบขอบคุณท่านประธานมากครับ